สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ Raiden Shogun ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ เพราะ Raiden มันเป็นตัว support ที่ช่วย buff damage ulti ให้ทุกคนในทีมได้ และยังสามารถเป็นตัว DPS ที่ทำ damage บนสนามได้ชั่วคราวพร้อมกับรีพลังงานให้ทุกคนในทีมแบบโดยตรงได้ด้วย คือต้องยอมรับเลยว่าความสามารถของ Raiden เนี่ยมันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมจะพูดแค่ภาพรวมอย่างเดียว จะไม่เจาะลึกอะไรมากนะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาวิดีโอเนี่ยสำหรับคนที่สนใจจะเติมเกม Genshin Impact ขอให้ไปเติมกับร้าน Mello Topup เลยนะครับ ร้านเติมเงินราคาถูกไว้ใจได้ แถมเติมผ่าน UID ได้ด้วย หากใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Raiden Shogun เนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่มี mechanic ในการเล่นค่อนข้างง่าย แต่ในขณะเดียวกันความสามารถในการ support ของ Raiden เนี่ยมันก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าในฐานะตัวละคร support เนี่ย Raiden สามารถทำประโยชน์อะไรให้กับทีมได้บ้าง เราลองมาดูในส่วนของสกิล E กันก่อน เมื่อกดใช้งานสกิล E ของ Raiden เนี่ยมันจะทำการสร้างดวงตาอยู่บนหัวของทุกคนในทีม โดยความสามารถของสกิลก็คือทุกครั้งที่เราทำ damage ใส่ศัตรูจนมีตัวเลขขึ้น มันจะมี damage เสริมที่จะมาคอยช่วยเราตีอีกด้วย แต่อย่าหวังอะไรกับ damage ในส่วนของตรงนี้เยอะมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น มันเหมือนเอาไว้ช่วยแปะธาตุสายฟ้าใส่พวกศัตรูมากกว่า แต่จุดเด่นของสกิล E เนี่ยมันไม่ใช่การแปะธาตุไฟฟ้าใส่ศัตรู เพราะสกิล E มันมีความสามารถอยู่อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือสกิล E มันจะช่วย buff damage เฉพาะ ulti ให้ทุกคนในทีมแรงขึ้นด้วย ซึ่งมันจะ buff damage ulti ได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้พลังงานธาตุของ ulti แต่ละตัว พูดง่ายๆก็คือยิ่งตัวละครตัวไหนใช้พลังงานในการกด ulti เยอะ ตัวละครตัวนั้นก็จะยิ่งได้ buff damage จากตรงนี้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งการ buff damage เฉพาะ ulti ให้กับทีมเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อทีมมากๆ เพราะมันสามารถช่วยเร่ง damage ให้กับทีมได้ค่อนข้างดีเลย ตัวละครปกติที่มี ulti แรงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเนี่ย พอได้ buff จากตรงนี้เข้าไปอีก ulti ของมันก็จะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมี ulti อยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถใช้ buff จากสกิล E ของ Raiden ได้อยู่ ulti ประเภทนั้นก็คือ ulti ประเภทเสริม damage นั่นเอง ตัวละครที่กด ulti แล้วเสริม damage ให้ตัวเองเฉยๆเนี่ย มันก็จะมีดีลุกเซียว โนเอล โคโคมิ แล้วก็อิโตะ เวลาเราใช้ตัวละครพวกนี้ทำการโจมตีหลังจากกด ulti เนี่ย มันจะไม่มี damage ที่เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าสกิล E ของ Raiden เนี่ย มันจะเพิ่ม damage ให้เฉพาะ damage ที่มาจาก ulti โดยตรงอย่างเดียว มันจะไม่นับพวกการเสริม damage หรือการเคลือบ damage ให้กับการโจมตีปกติ ซึ่งมันก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งในการจัดทีมนั่นเอง แล้วก็สกิล E ของ Raiden เนี่ยมันมีระยะเวลาคงอยู่ที่ 25 วินาที และมี cooldown แค่ 10 วิเอง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราสามารถบริหารการกดสกิล E ของ Raiden ได้ดีเนี่ย เราจะสามารถมี buff จากสกิล E อยู่ได้แทบตลอดทั้งเกมเลย ในส่วนของ ulti เนี่ย เดี๋ยวผมจะขอพูดแยกเป็น 3 ส่วนก็แล้วกันนะครับ ส่วนแรกก็คือการเก็บ stack ก่อนที่เราจะทำการใช้ ulti ของ Raiden เนี่ย เราสามารถเก็บ stack ให้ Raiden ได้ โดยวิธีการเก็บ stack ก็คือเราต้องให้ตัวละครในทีมตัวอื่นที่ไม่ใช่ Raiden ทำการกด ulti เพื่อเพิ่ม stack ให้กับตัว Raiden อีกอย่างหนึ่งก็คือยิ่งตัวละครตัวนั้นใช้พลังงานในการกด ulti เยอะ มันก็จะยิ่งเพิ่ม stack เยอะด้วยเช่นกัน แล้วทีนี้เราจะเช็คได้ยังไงว่าเราเก็บ stack ให้ Raiden ได้เท่าไหร่แล้วคำตอบก็คือเราสามารถเช็คได้จากแสงของวงจักระที่อยู่ด้านหลังของตัวละครเรานั่นเอง ถ้าแสงมันครบก็แสดงว่าเราเก็บ stack ได้จนครบแล้ว แล้วถ้าถามว่าไอ้ stack ที่เราเก็บไปเนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไร คำตอบมันจะอยู่ในส่วนที่2เนี่ยแหละ ส่วนที่ 2 ของ ulti ก็คือ เมื่อเราทำการกด ulti Raiden จะทำการหยิบโบบาสอดขึ้นมาและทำการฟาดไปข้างหน้าเป็นวงกว้างหนึ่งที และหลังจากนั้นการโจมตีทุกรูปแบบของ Raiden จะเป็นการใช้ดาบโบบาสอดทันทีเป็นเวลา 7 วิ ซึ่ง damage โดยรวมของ ulti เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะ และการโจมตีมันก็เป็นวงกว้างด้วย แถมการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมันจะขยับเข้าไปหาศัตรูเองแบบอัตโนมัติด้วยทำให้ Raiden สามารถไล่ตีตูดพวกศัตรูได้ค่อนข้างง่ายเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างที่ Raiden อยู่ในสถานะ ulti ของตัวเองเนี่ยมันจะเพิ่มต้านทานชะงักให้กับตัว Raiden ด้วย ซึ่งมันก็เป็นผลทำให้ Raiden ถูกขัดจังหวะได้ยากมากๆ อ่ะ ทีนี้จำเรื่อง stack ที่เราเก็บไปในตอนแรกได้ไหม stack ที่เราเก็บไปในตอนแรกอะยิ่งเราเก็บ stack เยอะมากเท่าไหร่ มันก็จะทำให้ ulti ของ Raiden มี damage ที่แรงขึ้นมากกว่าเดิมด้วย พูดง่ายๆก็คือถ้าเราต้องการทำให้โบบาสอดมี damage ที่แรงที่สุดเนี่ย เราก็ต้องทำการเก็บ stack ให้ได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยกด ulti ตามทีหลัง มันถึงจะมี damage ออกมาแบบสูงสุด ในส่วนสุดท้ายของ ulti Raiden ก็คือ การโจมตีด้วยโบบาสอดเนี่ย มันจะช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยตรงด้วย ดังนั้นโดยรวมคือ ulti ของ Raiden สามารถทำ damage ได้ และยังสามารถเป็นตัวปั่นพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ในปัจจุบันอาวุธที่เหมาะกับ Raiden จริงๆเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะมาก หลักๆที่ใช้แล้วดีเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้ ถ้าใครไม่อยากเสีย Primogem เปิดตู้อาวุธเนี่ย The Cash ก็น่าจะเป็นอาวุธทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะมันเป็นอาวุธที่ฟรี เราสามารถหาได้จากการตกปลา ซึ่งในปัจจุบันมันก็ยังสามารถหาได้อยู่ แต่ถ้าใครมีงบเปิดหอก Raiden ก็ดีเลย เพราะมันเป็นอาวุธที่เหมาะที่สุดสำหรับ Raiden แล้ว ในส่วนของ Artifact เนี่ย ในตอนนี้มันก็มีแค่เซตเดียวเท่านั้นที่เหมาะกับ Raiden การอัพพรสวรรค์ก็เน้นแค่ ulti กับสกิล E ก็พอ แล้วตัว Raiden Shogun เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเน้นค่าฟื้นฟูพลังงานเป็นหลักด้วย เพราะ Raiden เนี่ยมันสามารถใช้ประโยชน์จากค่าฟื้นฟูพลังงานได้ค่อนข้างคุ้มเลย ทีนี้เราลองมาดูปัญหาของ Raiden กัน ปัญหาของ Raiden เนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะมาก แต่ปัญหาที่ผมรู้สึกขัดใจมากๆเลยเนี่ยก็คือ Raiden มันไม่สามารถเล่นคู่กับ ulti ของ Beidou ได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำมาให้มันขัด combo กันทำไม เพราะว่าถ้าไอ้สองตัวนี้มันเล่นคู่กันได้เนี่ย มันจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลย แต่ในตอนนี้คือมันเล่นด้วยกันไม่ได้ไง อ่ะสรุปก็คือการมี Raiden อยู่ใน ID เนี่ย มันจะช่วยแก้ปัญหาตัวละครที่รี ulti ไม่ทันได้ค่อนข้างดีเลย นอกจากจะเป็นตัวช่วยรีพลังงานให้เพื่อนร่วมทีมแล้วเนี่ย Raiden ก็ยังสามารถ buff damage ulti ให้ทุกคนในทีมแรงขึ้นกว่าเดิมด้วย และก็ ulti ของ Raiden เนี่ยมันก็สามารถทำ damage ได้แรงอยู่ประมาณหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้แรงถึงขั้นแบบว่าเทียบเท่ากับ main DPS บางตัวได้ แต่ถ้าเราปั้น artifact ให้ Raiden แบบดีมากๆ หรือไม่ก็ปลด 2 ให้กับ Raiden เนี่ย Raiden ก็จะสามารถทำ damage ได้เทียบเท่ากับ main DPS สูงๆได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือ Raiden เนี่ยสามารถอยู่ได้หมดทุกทีม แต่จะอยู่ดีมากๆ แค่เฉพาะบางทีมเท่านั้น เพราะการจัดทีมเนี่ยมันก็มีผลกับประสิทธิภาพในการเล่นของ Raiden เหมือนกัน โดยรวมก็คือ Raiden ถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่ในมาตรฐานที่กำลังดีเลย เพราะเอาเข้าจริงคือในแบบ C0 เนี่ยมันไม่ได้ถือว่าโกงมาก แต่ถ้าใครอยากให้ Raiden มันเก่งขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆเลยเนี่ย แนะนำว่าให้ปลด 2 ไปเลย เพราะว่าการปลด 2 เนี่ยมันสามารถทำให้ Raiden เล่นเป็น damage หลักแบบ hyper carry ได้ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้การตัดสินใจของคุณเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย